อะแยะมากมายนะคะแต่ว่าส่วนที่เป็นพระเอกนางเอกก็คืออุ้มลูกดูหนังกำลังหมูป่า
ครับ ที่มาหมอตุ๊กครับที่มาของอุ้มลูกดูหนังได้ยินสรรพคุณสมุนไพรชนิดนี้มาพอสมควรแล้วแต่ว่าผมเป็นสุภาพบุรุษเลยไม่ได้ทาน
ค่ะ <laughs> เลยหมดโอกาสใช้
หมดโอกาส <laughs> หมดโอกาสซะแล้วเพราะฉะนั้นคุณสุภาพสตรี
<laughs> ค่ะ
ที่มีบุตร หลังคลอดบุตร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับสมุนไพรตัวนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของหลังคลอดบุตรด้วย
คือ จริงๆแล้วเป็นสมุนไพรเฉพาะสำหรับสตรีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะได้ทุกวัย
ครับ
ได้ทุกวัยนี่คือตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนนะคะหลังจากมีประจำเดือนไปแล้วสักประมาณ3ปีเนี่ยก็เริ่มใช้อุ้มลูกดูหนังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มลูกดูหนังประการแรกก็คือใช้ในเรื่องของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือน
ครับผม
นะคะประจำเดือนมาไม่เป็นปกติอะไรพวกเนี้ยก็ได้นะคะพอแต่งงานมีบุตรใช้หลังคลอดเพื่อที่จะลดหุ่นกระชับทำให้ฟิตร่างกายฟิต
ครับ
กระชับมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะกระชับมดลูกได้
1 เดือนเห็นผล คือจริงๆกินเข้าไปเนี่ยประมาณ2อาทิตย์เริ่มรู้แล้วนะคะแล้วก็ทำให้หุ่นหลังคลอดเนี่ยลดลงเร็วด้วยมีน้ำนมเลี้ยงบุตรด้วยนะคะแล้วผิวพรรณนี่จะสวยขึ้น
ครับ ครับ
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะเป็นฝ้าเยอะนะคะ
ครับ
ว่าตัว
เลือดลมไม่ค่อยดี
ใช่เลือดลมไม่ค่อยดีแล้วก็เกี่ยวกับฮอร์โมนซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการคุยเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงว่าทำไมมันอยู่ในสมุนไพรด้วยแล้วเราเอามาประยุกต์ทำเป็นอาหารเสริมอื่นๆอีกที่เห็นอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ ครับผม ฮะผมได้ทราบข้อมูลมานิดนึงครับหมอโต๊กที่มาของสมุนไพรไม่ทราบว่าจะจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีชาวกะเหรี่ยง
ซึ่ง ค่ะ ใช่
คลอดบุตรด้วยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า ไปนำสมุนไพรเจ้าตัวนี้มาทาน
ค่ะ
ทานเสร็จแล้วอุ้มลูกลงไปดูหนังที่ปลายดอยได้
ถูกต้อง
อันนี้เป็นที่มาจริงๆเหรอครับคุณหมอ
จริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาผู้หญิงเวลากว่าจะฟื้นใช่ไหมคะหลังจากคลอดบุตรเนี่ยใช้เวลานานมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ในป่าห่างไกล
ครับผม
แล้วโอกาสที่เขาโอ้โหจะมานั่ง ผิงไฟอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วความชื้นสูงนะคะแล้วความยากลำบากเนี่ยมันต้องทำให้เขาต้องการความอยู่รอดเพราะฉะนั้นเขาต้องหาสมุนไพรที่ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวเร็วที่สุดและที่สำคัญเนี่ยต้องทำให้ลูกเขาแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นอุ้มลูกดูหนังเนี่ยคือคำตอบของผู้หญิงที่คลอดบุตร
ครับ ครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อสมุนไพรตัวนี้
ใช่ค่ะว่าทานแล้วแข็งแรงสามารถพาลูกลงไปดูหนังได้
โอ้โหสรรพคุณยอดเยี่ยมขนาดนี้
เนี่ยค่ะ
เอาละครับต้องพิสูจน์นะครับในสิ่งที่เรานำเสนอไปตรงนี้แต่หลายๆปากหลายๆเสียงบอกว่านำไปใช้ซื้อไปกินแล้วได้ผลแบบนี้จริงๆมดลูกก็เข้าอู่เร็วด้วย
ค่ะ แน่นอน
นะครับอันนี้ครับผมนี่ก็คือเป็นสมุนไพรตัวแรก
ค่ะ เรื่องฟิตกระชับนี่คือต้องยกให้
ยก